สวัสดีค่ะแฟนๆตื่นเต้นทั่วโลกหลังจาก LISA ประกาศคัมแบ็กเดี่ยวผ่าน TikTok พร้อมกันนี้เธอได้มาอวดลุคสุดเท่ฉบับร็อกสตาร์สาว ในวันที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมา LISA ได้โพสต์คลิปผ่านบัญชี Official ของเธอ บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอย่าง TikTok นะคะเพื่อนๆ ภายในวิดีโอนอกจากความสวยออร่าแบบสุดๆแล้ว เธอยังพรีเซนต์ความเท่ในสไตล์ร็อกสตาร์สาวด้วยกระโปรงมินิสเกิร์ตพร้อมบูททรงสูงลีลาสุดจึ้งในการพรีเซนต์ลุคนี้ของเธอ จนทำให้แฟนๆทั่วโลกต่างจับตามอง LISA ยังใช้แผ่นเสียงที่มีคำว่า teaser เป็นเพลงประกอบภายในคลิปอีกด้วย นั่นจึงเปรียบเสมือนว่าเธอบอกใบ้ให้แฟนๆได้รับรู้ ว่าการคัมแบ็กของเธอจะมีในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน ซึ่งถ้าเพื่อนๆจำได้นะคะ ในวันคล้ายวันเกิดของ LISA เธอเคยบอกแฟนๆว่าถ้าเป็นไปได้ เธอจะคัมแบ็กโซโล่เดี่ยวของเธอในปีนี้ ซึ่งตอนนั้นบอกตามตรงแอดก็ 50-50 นะทุกคน คือมีความรู้สึกว่าจะจริงหรือเปล่าที่ LISA จะออกอัลบั้มที่ 2 ในปีนี้ เพราะตอนนั้นคือข่าวคราวอัลบั้มที่ 2 ของ LISA ยังไม่มีออกมาให้แฟนๆได้รับรู้มากนัก แต่ในที่สุด LISA ก็ทำให้แฟนๆได้เห็นว่า เธอยังมี passion ในการทำงานเพลงของเธอเสมอ ในเดือนเมษายนที่ผ่านมา เธอได้ประกาศเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ RCA Record ซึ่งเป็นหนึ่งในค่ายเพลงของ Sony Music ในอเมริกา เพื่อขยายความเป็น global ของเธอ RCA Record ได้ชื่อว่าเป็นค่ายที่ดูแลศิลปินระดับโลกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Doja Cat Justin Timberlake หรือแม้แต่กระทั่งชากิล่า ข่าวคราวการเข้าร่วมค่ายของ LISA ได้สร้างปรากฏการณ์ความคาดหวังที่จะได้เห็นเธอก้าวเข้าสู่วงการศิลปินโลกอย่างแท้จริง หลังจากที่เธอขึ้นแท่นเป็นเคป๊อปที่โด่งดังที่สุดในยุคนี้ LISA ประสบความสำเร็จอย่างมากมายกับอัลบั้มโซโล่เดี่ยวของเธอ ที่ถึงแม้จะมีเพียงแค่ 2 เพลงอย่างเพลง LALISA และเพลง Money แต่เรียกได้ว่าทั้ง 2 เพลงได้รับเสียงตอบรับที่ดีมาก กลายเป็นเพลงยอดนิยมไปทั่วโลก และการคัมแบ็กของเธอในครั้งนี้ แฟนๆและสื่อในวงการต่างตื่นเต้น เมื่อได้รู้ว่าเร็วๆนี้เราจะได้เห็นอัลบั้มที่ 2 ของ LISA หลังจากที่เธอได้เซ็นสัญญากับค่ายเพลงชั้นนำระดับโลกอย่าง RCA Record คือแค่คิดแอดก็ตื่นเต้นมากๆแล้วนะคะทุกคน คืออย่างที่แอดเคยบอกเสมอว่าถึงแม้ว่าจะชื่นชอบเวลาที่ LISA ร่วมงานอีเวนต์ต่างๆ มากมาย กับการปรากฏตัวในแฟชั่นวีคหรืองาน F1 ที่ทำให้ชื่อเสียงของเธอแผ่ขยายเพิ่มมากขึ้นในวงการฟอร์มูล่าวันแต่แอดก็ยังชื่นชอบโมเมนต์เวลาที่ LISA เฉิดฉายบนเวทีคอนเสิร์ตของเธอเสมอ การแสดงบนเวทีของ LISA ทุกครั้ง เป็นการแสดงที่ทรงพลังมากๆ เวลาที่เราเห็นเธอแสดงคอนเสิร์ตบนเวที เหมือนเราได้รับพลังดีๆ ที่เธอส่งผ่านมาให้แฟนๆของเธอ แอดเชื่อว่างานนี้แฟนๆทั่วโลกแทบจะอดใจรอไม่ไหวแล้วแน่ๆ ที่จะได้เห็นเพลงใหม่ของลิซ่าในเร็วๆนี้ หลังจากที่เราฟังเพลง LALISA และเพลง Money มาหลายปี ซึ่งจริงๆ แอดว่า MV เพลงใหม่ของลิซ่าน่าจะมีการถ่ายทำที่ประเทศไทยด้วยหรือเปล่า หลังจากที่เคยมีข่าวลือมาก่อนหน้านี้ ว่าเธอจะมีการถ่ายทำ MV บางส่วนในประเทศไทย หลังจากที่เราได้รับรู้ว่าช่วงนี้ เธอเดินทางมาประเทศไทยมากขึ้น นอกจากการถ่ายทำซีรีส์ยอดนิยมอย่าง The White Lotus แล้ว ก็เป็นไปได้ที่เธอมีการถ่ายทำ MV เพลงใหม่ของเธออีกด้วย นอกจากแฟนๆ จะปลื้มปริ่มมากๆ ที่ได้เห็นลิซ่ามา spoil teaser ในอัลบั้มที่ 2 ของเธอแล้ว สื่อทั่วโลกก็เช่นเดียวกัน สื่อต่างชื่นชมลิซ่าและยกให้เธออยู่เหนือคำว่า K-POP ไปแล้ว โดยใช้คำว่าลิซ่า pop star สาวระดับโลก งานนี้ทำให้เห็นว่าเธอสลัดความเป็น K-POP ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ขนาดอัลบั้มที่ 2 ของเธอยังไม่ได้ปล่อยออกมาอย่างเป็นทางการนะทุกคน ในขณะที่แฟนๆ ต่างคาดเดาถึงการคัมแบ็กของลิซ่าว่าเพลงจะออกมาในสไตล์ไหน ซึ่งแน่นอนว่าการคัมแบ็กของเธอเป็นที่จับตามองของสื่อทั่วโลกแน่ๆ ตั้งแต่ข่าวลือเพลงในอัลบั้มเดี่ยวของลิซ่าได้นักแต่งเพลงมือดีอย่างไรอันเทเดอร์มามีส่วนร่วมในการทำเพลงนี้ด้วย และแน่นอนว่าเธอยังมีข่าวลือว่าจะร่วม featuring เพลงใหม่กับโรซาเลีย นักร้องนักแต่งเพลงชาวสเปน แล้วคลิปที่ลิซ่าออกมา spoil ถึงอัลบั้มใหม่ของเธอ กับบทบาทความเป็นร็อกสตาร์สาว ก็ยิ่งทำให้แฟนๆลุ้นและตื่นเต้น ที่จะได้เห็น MV เพลงใหม่ของเธอกันแล้ว นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆก็มีข่าวลือออกมาว่าใน MV เพลงใหม่ของลิซ่ามีการถ่ายทำที่ประเทศไทยอย่างแน่นอน เพราะมีชาวเน็ตบางคนได้เปิดเผยว่าดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งใน MV เพลงใหม่ของลิซ่า ซึ่งอันนี้แอดต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นเพียงแค่ข่าวลือนะทุกคน แต่แอดก็ยังแอบลุ้นอยู่ว่า ถึงแม้ลิซ่าจะเป็นศิลปินระดับโลกไปแล้ว แต่เธอก็ยังชื่นชอบความเป็นไทยเสมอ ขนาดเพลง LALISA ก็ยังมีการแต่งองค์ทรงเครื่องชุดไทย จนกลายเป็นไวรัลไปทั่วโลก แอดเชื่อว่า MV เพลงใหม่ของลิซ่าต้องมีบางช่วงบางตอนที่ถ่ายทำในประเทศไทยแน่ๆ ซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าอัลบั้มใหม่ของลิซ่าเธอมีส่วนร่วม 100% ในการทำงาน และเธอมีสิทธิ์ในมัลติมีเดียทุกอย่างขนาดนี้ต้องจัดเต็มอย่างแน่นอน ในขณะที่ถึงแม้ว่าแฟนๆทั่วโลกของลิซ่าจะตื่นเต้นกับคลิปวิดีโอการ coming soon ของเธอขนาดไหน แต่น้องแอนก็ดิ้นพล่านเช่นเดียวกัน มี fake news มากมายพยายามทำให้คนส่วนใหญ่เข้าใจผิด ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพที่แสดงให้เห็นว่าลิซ่าได้ถอดเคสโทรศัพท์ออกเพื่อถ่ายรูป แอนตี้พยายามโยงถึงความสัมพันธ์ของลิซ่าและคุณเฟเดริกที่กำลังมีปัญหา LISA ถึงถอดเคสโทรศัพท์ออก ไม่ยอมใช้เคสเดิมที่มีคำว่า FA อีกต่อไป พอแอดอ่านก็อึ้งนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ว่าขึ้นชื่อว่าแอนตี้ก็ fake news ไปเรื่อยเปื่อยจริงๆ ซึ่งความจริงแล้วไม่มีอะไรเลยนะคะทุกคน รูปอื่น LISA ก็ยังใช้เคสเดิมนั่นแหละ อย่างที่เรารับรู้กัน และ LISA กับคุณเฟเดริกก็ยังหวานกันดี ไม่ได้มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ เพราะคุณเฟดเองก็ยังมากดถูกใจภาพใน IG ของ LISA เสมอ คือมาไวตลอดแบบเสมอต้นเสมอปลาย บางครั้งกดไลค์ไวยิ่งกว่าแอดอีกนะคะทุกคน และอย่างที่เพื่อนๆทราบกันดี ถึงความสัมพันธ์ของ LISA และคุณเฟเดริกที่มีข่าวคราวว่าทั้งคู่คบหาดูใจกันอยู่ ซึ่งแอดเชื่อว่าจากข้อมูลอื่นๆ ก็ทำให้ทุกคนน่าจะรับรู้เป็นอย่างดี ถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ซึ่งก็มีโมเมนต์ความหวานแบบเสมอต้นเสมอปลาย ให้เราได้เห็นกันอยู่เสมอ แล้วคู่นี้เป็นคู่ที่ยิ่งหวานยิ่งถูกป่วน ยิ่งหวานยิ่งถูก fake news แล้วแอนตี้ก็เหมือนจะไม่ละความพยายามนะคะเพื่อนๆ คือลากเรื่องนั้นเรื่องนี้มาป่วนมาโยงได้ตลอดเวลา ขนาด LISA มาโปรโมทการคัมแบ็กแบบออเดิร์ฟน้องแอนก็ยังทุรนทุรายขนาดนี้ แอนไม่อยากคิดว่าถ้าเพลงใหม่ของ LISA ถูกปล่อยออกมา น้องแอนจะดิ้นกันขนาดไหน โดยเฉพาะพวกที่ชอบไปแซะใน TikTok เรื่อง teaser คัมแบ็กโน่นนี่นั่น คือแอดอยากจะบอกว่าอันนี้คือแค่ออเดิร์ฟไหม ของจริงกำลังมาจ้า นี่ขนาดแค่ออเดิร์ฟยังกลายเป็นไวรัลขนาดนี้ สื่อทั่วโลกเอาคลิปไปลงแถมอวยฉ่ำขนาดนี้ แอดเชื่อว่า LISA เริ่มเดินเกมโปรโมทอัลบั้มที่ 2 ของเธอได้อย่างยอดเยี่ยม นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆชาวเน็ตบางคนก็ได้แสดงความคิดเห็นว่า งานเพลงก็เป็นรูปเป็นร่างแล้ว แต่ทำไม LISA ยังไม่มีการประกาศว่าเธอจะเป็น GBA ของแบรนด์ใดเลย เรื่องนี้แอดมองว่าตอนนี้ LISA คงต้องการที่จะโฟกัสเรื่องงานเพลง ที่กำลังจะปล่อยออกมาเร็วๆนี้ก่อนหรือเปล่า ส่วนเรื่องการเป็น GBA ของแบรนด์แอดเชื่อว่า LISA ไม่ได้รีบร้อนที่จะเลือกเซ็นสัญญากับแบรนด์ไหน เพราะเธอเป็นศิลปินระดับโลกที่วงการแฟชั่นต่างยกย่องในเรื่อง taste การแต่งกายที่ยอดเยี่ยมของเธอเสมอ และตัวเธอเองก็ชื่นชอบแฟชั่นมากๆ และดูเหมือนว่าเธอยังสนุกกับการหยิบจับแบรนด์ที่หลากหลายมาใช้ ซึ่งเป็นอิสระมากกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เธอกำลังจะคัมแบ็กอัลบั้มที่ 2 ของเธอ แอดเชื่อว่าชุดที่เธอสวมใส่ในการทำงานเพลงต้องมีหลากหลายอย่างแน่นอน อย่างเช่นถ้าเพื่อนๆจำได้ในงานคอนเสิร์ตการกุศลที่ฝรั่งเศส ชุดสีทองก็เป็นแบรนด์สุด luxury อย่าง Loewe ที่ทำให้ LISA ซึ่งเรื่องนี้แอดมองว่าก็ไม่ได้แปลกอะไร ถ้า LISA ยังไม่เซ็นสัญญาการเป็น GBA ให้กับแบรนด์ไหน เพราะตอนนี้เธอน่าจะโฟกัสเรื่องการปล่อยอัลบั้มเดี่ยวของเธอ และแน่นอนถึงแม้จะเป็นโซโล่เดี่ยวอัลบั้มที่ 2 ของเธอ แต่งานนี้ LISA ไม่ได้อยู่ภายใต้ YG Entertainment และยังไม่ได้อยู่ภายใต้ LISA BLACKPINK เพราะฉะนั้นการคัมแบ็กในครั้งนี้ของเธอ จะต้องเป็นอะไรที่เธอตั้งใจทำมากๆ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในการทำงานจะเป็นลิขสิทธิ์ของเธอทั้งหมด การยืนหยัดในวงการเพลงระดับโลกในความเป็น pop star ของเธอกำลังจะมีให้แฟนๆทั่วโลกได้เห็นเร็วๆนี้ และล่าสุดนะคะเพื่อนๆก็มีข่าวแว่วๆมาว่า LISA จะมีการปล่อยเพลงในสัปดาห์หน้าประมาณวันที่ 27-28 มิถุนายนนี้ นอกจากนี้ดูเหมือนว่ามีโอกาสเป็นเรื่องจริง เมื่อ genius.com แพลตฟอร์ม วงการเพลงระดับโลกที่มีผู้ติดตามกว่า 11 ล้านคน โดยทาง genius.com ได้มีสื่อโซเชียลมีเดียทั้งเว็บไซต์ IG Facebook ซึ่งมีผู้ติดตามมากมาย และเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ เมื่อทาง genius.com ได้มีการโพสต์รูปภาพที่ LISA มา coming soon โดยใต้ภาพมีการเขียนว่าเนื้อเพลง Rockstar ซึ่งงานนี้แฟน ๆ ถึงกับนั่งไม่ติดกันแล้ว และอยากจะฟังเพลงใหม่ของ LISA กันแบบสุด ๆ โดยสำหรับช่อง genius.com ใน YouTube เขาจะเป็นการนำศิลปินชื่อดังมาบอกเล่าเกี่ยวกับการทำงานเพลงของพวกเขา พอแฟน ๆ ได้ยินกันแบบนี้ ถึงกับปลื้มปริ่มตื่นเต้น เพราะทันทีที่เธอประกาศคัมแบ็กก็ได้รับการโปรโมทอย่างรวดเร็วจากสื่อใหญ่ในวงการเพลง เรียกได้ว่างานนี้เดินเกมอย่างรวดเร็วทันที ไม่เหมือนตอนอยู่กับค่ายเก่าอย่าง YG Entertainment และแน่นอนว่าในระยะเวลาเพียง 8 วันเท่านั้น เธอครองสถิติวิดีโอเปิดตัวที่มียอดไลค์มากที่สุดบน TikTok LISA ทำลายสถิติเป็นที่เรียบร้อย ด้วยยอดไลค์กว่า 11 ล้านบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียยอดนิยมอย่าง TikTok นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆ ในระยะเวลาเพียงแค่ 8 วัน LISA ยังกลายเป็นศิลปินหญิง K-POP ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดใน TikTok ด้วยยอดผู้ติดตามกว่า 9 ล้านคน และแซงหน้าโซมีที่เคยเป็นศิลปินหญิงเดี่ยว K-POP ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกเช่นเดียวกัน ก็เรียกได้ว่าทำลายสถิติกันไปรัวๆ นี่ขนาดเพลงยังไม่ได้ปล่อยออกมานะทุกคน แอดก็อัปเดตข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้างก็มาคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ